้าเคลนสาระที่จประสบควาเร็นะไอุ้กี้ชื่อผมบ่ไอ้ของที่ไปแล้วูนะาอ้ขอ่ลอปแล้วะชื่อผมว่าไ้เตว่ามดเสียแล้วไ้